ควรแนะนำตัวค่ะ
ผมชื่อทาเคโยชิ คิโยฮาระครับ เรียน คณะนิติศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราชครับ แล้วผมจบ รุ่น30ครับ
ค่ะ น้องอะค่ะ
ชื่อภัทริยาวงศ์วานิชนะคะ เป็นเพื่อนกับบัณฑิตค่ะ เคยทำงานที่เดียวกันค่ะ
ค่ะทำไมตอนแรกถึงได้ตัดสินใจมาเรียนกับมสธในสาขานิติศาสตร์
ผมสนใจกฎหมายไทยแล้วผมรู้ว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชคือมหาวิทยาลัยให้โอกาส ที่ทุกคน เรียนหนังสือ สาขาวิชาหลายสาขาวิชาครับแล้วก็ผมไม่ว่าคนต่างชาติหรือคนไทยถ้าสนใจวิชาอะไรก็ต้องเรียนที่สุโขทัยธรรมาธิราชได้ครับ
ค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นสาขานิติศาสตร์
เพราะว่าเพื่อนเป็นคนไทยทนายความเขาแนะนำว่ามหาวิทยาลัยดีที่สุดเพราะว่าหนังสือที่สุโขทัยธรรมาธิราชดีมาก
ค่ะ และระหว่างเรียนเนี่ยมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรกับการเรียนบ้างไหม
ส่วนใหญ่เวลาคนต่างชาติเรียนกฎหมาย อุปสรรคแรกก็คือต้องการภาษาไทยครับ เพราะว่าต้องเราภาษาไทยก่อน ถ้าไม่เข้าใจภาษาไทยก็เราเรียนกฎหมายก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเวลาอ่านภาษาไทยแล้วก็ เขาเข้าใจ ความเข้าใจภาษาไทยด้วย
ค่ะ แล้วเวลาไม่เข้าใจนี่ทำยังไงคะปรึกษา
แล้วก็ ถ้าผมเวลาไม่เข้าใจต้องอ่านหนังสือแล้วก็อ่านหนังสือที่สุโขทัยธรรมาธิราชถ้าไม่เข้าใจก็เวลาถามอาจารย์ที่สุโขทัยธรรมาธิราชหรือว่าเพื่อนเรียนหนังสือเดียวกันหรือว่าเป็น คนเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกน้องคนนี้ครับ
ค่ะ น้องช่วยบัณฑิตยังไงบ้างคะในการเรียน
ก็อย่างเช่นเวลาที่เขาไม่เข้าใจภาษาไทยก็อาจจะช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะคะในการอธิบายคำจำกัดความหรือว่าบรรยายคำเฉพาะที่เป็นภาษาของกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยอ่านในหนังสือให้เข้าใจบางทีคนต่างชาติอาจจะอ่านภาษาไทยไม่เข้าใจแต่ว่าฟังเข้าใจมากกว่าก็ช่วยอ่านให้ฟังแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วต้องอธิบายเยอะเยอะเยอะไหมคะ
ในตำรา ก็ ไม่เยอะมากส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วมีภาษาบางภาษาที่เป็นภาษาเฉพาะ
บัณฑิต
อาจจะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมว่า search หาในอินเทอร์เน็ตช่วยอธิบายเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วอยากถามบัณฑิตว่ามีวิธีการแบ่งเวลาของการเรียนยังไงบ้างคะใช้วิธีการเรียนแบบยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ผม อ่านหนังสือสุโขทัยธรรมาธิราชมากกว่าครับ เพราะว่าอ่านหนังสือสุโขทัยธรรมาธิราชคือละเอียดอธิบายดีมากเลยครับ แล้วก็ ถ้ามีเวลาว่างก็มาหาที่สุโขทัยธรรมาธิราชแล้วก็มาห้องสมุดแล้วก็เรียนที่ห้องสมุดด้วยครับ
ค่ะ แล้วเวลาอยู่บ้านนะคะ ต้องมีวิธีการอ่านหนังสือช่วงไหนเวลาไหนบ้างไหม
เวลาที่บ้านผมเรียนหนังสือประมาณเวลาประมาณ เลิกงานประมาณ5 โมง 6 โมงหลังจากกลับบ้านประมาณ2-3 ทุ่ม
อืม
ก็เรียนทุกวันเรียน1-2 ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงต่อวัน
ต่อวันทุกวันประมาณ1-2 ชั่วโมงเรียนที่ห้องครับ
ค่ะมาถึงวันนี้แล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
ผมจริงๆผมประทับใจมากเพราะว่าผมไปไปมามาญี่ปุ่นกับประเทศไทยประมาณ20 ปีแล้วก็ผม จริงๆความภูมิใจมากเพราะว่า ผมก็ เรียนกฎหมายด้วยแล้วก็ได้เพื่อน เรียนหนังสือด้วย แล้วผมจริงๆ ถ้าทำงานด้วยเรียนหนังสือก็ จริงๆภูมิใจมาก
ค่ะ อยากจะให้พูดถึงให้กำลังใจค่ะกับคนที่กำลังเรียนอยู่คืออย่างเราเป็นคนต่างชาติอะเรายังสามารถเรียนได้อยากจะให้กำลังใจคนที่เป็นอาจจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติที่อยากจะเรียนกับมสธ
แล้ว ความพยายามก็ต้องแน่นอน แล้วถ้าสอบตกก็ไม่ต้องโทษใจเท่าไหร่แล้วก็สอบใหม่
ค่ะ
แล้วก็ ความพยายาม แล้วก็อีก2 ปี3 ปีจะผ่านแน่นอน อย่าตกก็ไม่ต้องเสียใจมาก
ค่ะ
แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่
ค่ะ
แล้วก็ตัดเวลาตก สอบก็ต้องคุยกับเพื่อนแล้วก็คุยกับอาจารย์แล้วก็ทำใหม่เรียนใหม่แล้วก็เราจะมีโอกาสที่จะสอบผ่านแน่นอนใช่ถ้าผมรู้ ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเวลาผมทำบริษัทในประเทศไทยเราต้องใช้ภาษา ต้องจบภาษาไทยแล้วก็ต้องความรู้กฎหมายด้วยครับ แล้วก็ผม ได้ความรู้จาก คณะนิติศาสตร์ ดีใจที่ จริงๆเราไม่สามารถสื่อความภูมิใจไม่ได้เราต้องความพยายามความพยายามกับความภูมิใจ ต้องคู่กันใช่ไหมครับผมก็ดีใจมากครับ
ค่ะ ค่ะอยากให้น้องพูดถึงความรู้สึกกับบัณฑิตหน่อยค่ะว่ามีความรู้สึกยังไงกับเขาที่มีความสำเร็จในวันนี้
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตด้วยนะคะที่สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้นะคะจนจบ คณะนิติศาสตร์ในวันนี้นะคะแล้วก็คือตั้งแต่ที่ทำงานด้วยกันมาก็เห็นว่าบัณฑิตเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะถึงแม้ว่าจะมีงานยุ่งแต่ก็ยังแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือเรียนหนังสือจนทำให้เขาประสบความสำเร็จในการ เรียนอันนี้ได้คือก็ดีใจด้วยอะค่ะ